สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและ ทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ดาวยูเรนัสเดินกลับมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งในเดือนเจ็ดที่เกี่ยวกับคู่ครอง คู่ค้าและศัตรูเปิดเผยของชาวลัคนาราศีพิจิก ซึ่งจะสามารถเข้ามาได้แบบไม่คาดฝัน มีเกณฑ์ได้ ห่างไกลหรือมีปัญหาหย่าร้างกับคู่ครองได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากใครที่ไม่ใช่คู่จะถูกทำให้หายออกไปจากชีวิตของคุณ และหากคนที่ใช่ คุณก็จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ดาวศุกร์เดินหน้าในวันที่ สามสิบ มกราคม ส่งผลต่อเรื่องราวความสัมพันธ์ ศัตรูลับ และความจริงบางอย่างจะถูกเปิดเผย มีเกณฑ์ได้เงินจากงานลับๆ หรือความสัมพันธ์แบบลับๆด้วย ช่วงที่ดาวพุธถอยหลัง มีเกณฑ์ที่จะสื่อสาร ติดต่อเจรจาการค้าผิดพลาด ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงวงสังคม เข้าใจผิดโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่หากเจรจาติดต่อการค้า หรือประสานประโยชน์กับเพื่อนฝูงวงสังคมงานบริการต่างๆ ก็ขอให้อดทนจนกว่าจะถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ แล้วทุกอย่างจะราบรื่นในทุกๆด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ มีไพ่ Major Arcana มาทางที่ชาวลัคนาราศีพิจิกแค่หนึ่งใบก็คือ The Chariot นะคะ เท่ากับว่าในเดือนนี้ก็บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงิน ความรักนะคะ ก็สุขภาพด้วยก็คือจะมีเกณฑ์มาจากการเดินทางทั้งหลายนะคะทำไมถึงบอกว่าเป็นเรื่องการเดินทางนอกจาก Chariot แล้วนะคะ ก็จะมีไพ่หกดาบ ด้วยนะคะ ที่เป็นการเดินทางทางน้ำอันนี้เดินทางทางบกอันนี้เดินทางทางน้ำ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุกน้ำลุยไฟอย่างไร ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณได้เดินทางรอบประเทศ แน่นอนนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อเจรจาการค้า กับ คนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเยอะมากๆนะคะทำให้เกิดผลกำไรและความสำเร็จนะ มีทั้งไพ่สิบไม้เท้านะคะ และสิบเหรียญเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานคุณนะบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ง่ายนะคะ งานที่ไม่ง่ายของคุณเนี่ย ก็จะทำให้ได้เงินมาด้วยนะคะ เพราะมันมีไพ่ชาริออตมาเนี่ยเท่ากับว่าคุณก็จะต้องใช้ สติปัญญาความสามารถของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิก ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ในการประสานประโยชน์นะ มีทั้งไพ่ ราชาถ้วยนะคะ King of Cup King of Wands และ Queen of Swords เข้ามานะคะ บอกแล้วว่าในเดือนนี้ของพิจิกนะ งานของคุณนี่ค่อนข้างที่จะปังเหนื่อยด้วยหนักด้วยนะคะ ใช้ความ perfect ใช้ทักษะความสามารถเฉพาะทางของคุณ คุณต้องขุดทุกรูปแบบขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ทุกรูปแบบทักษะของคุณเลยในการทำไม่ว่าจะเป็นทางด้านออนไลน์คุณก็ต้องทำออกไปพบเจอลูกค้าเพื่อจัดการสังสรรค์ ปาร์ตี้เจรจาติดต่อสื่อสารวางแผนทุกอย่างนะคะ ดูแลบริการเนี่ย ทุกอย่างเลยคุณจะต้องทำนะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับงานที่มั่นคงต่อไปในอนาคต ติดอยู่ที่ว่าในเรื่องงานตรงนี้เนี่ย เพื่อนร่วมงาน ไม่ค่อยมีใครให้ความช่วยเหลือคุณ นะคะ บางอย่างเนี่ยคุณก็ให้เขามากจนเกินไป คุณรับมามากเกินไปนะคะ แล้วก็ให้เขาโดยที่คุณใจดีและไม่คิดอะไรนะ มันก็เลยทำให้งานคุณหนัก เพื่อนร่วมงานของคุณหรือบริวารก็ มีโอกาสที่จะ หนีหายได้ ดังนั้นแล้วนะคะ ในเดือนนี้เรื่องงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ไพ่แทนตัวคุณนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือเป็นไพ่ห้าเหรียญ คุณมีความรู้สึกว่า คุณน้อยเนื้อต่ำใจ น้อยอกน้อยใจ คุณรอที่จะให้เขามามอบงานให้อยู่ตลอดนะ บอกได้เลยว่าไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอยากได้งานให้ดีๆ ให้ปังๆจริงๆนะ ออกไปทำเลยค่ะ อย่ารู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานที่เล็กน้อย เงินน้อยนะคะ ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยของคุณ ทำไปเถอะค่ะ คุณไม่รู้หรอกว่าวันนี้มันจะส่งผลอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือ งานนี้จะทำให้คุณพัฒนายอดความสามารถต่อไปในอนาคต ที่มั่นคงและยั่งยืนมากๆนะคะ และมีเกณฑ์เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่หลายๆอย่างด้วยนะ คุณจะได้ฝึกทักษะความสามารถเลยนะคะ แล้วคุณจะรู้จักเพื่อนฝูงวงสังคมมากขึ้น พยายามทำสื่อออนไลน์ให้ดี นะคะ เผยแพร่ออกวงสังคมได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังวันที่สามมาแล้วก็จะ เริ่มทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาเยอะมากขึ้นเนาะ นอกจากทำงานให้บริษัทแล้วนะคะ หมั่นผูกวิตมิตรและเสนอผลงานของตัวเองออกไป ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ หรือเพื่อนฝูงบริวารด้วยกล้าขายผลงานตัวเองนะ นี่เป็นไพ่ King of Wands นะคะ กล้าขายผลงานของตัวเองนะ อย่าทำงานคนเดียว เพราะความสำเร็จทุกอย่างของคุณไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ นะคะ ออกมาเปิดกิจการตัวเองทำได้ไหมบอกได้เลยทำได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งคุณต้องสร้างสารฐานเครือข่ายแฟนคลับของคุณ มิตรภาพเอาไว้นะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยหลายๆอย่างนะคะ เป็น Page of Coin นะ มันต้องใช้เงินในลักษณะที่ว่าจำนวนมากและกว่าที่จะคืนทุนค่อนข้างที่จะนานนะคะ อาศัยวงสังคมนี่แหละ แล้วก็ทักษะของคุณเนี่ย ทำเข้าไปเลยอย่ารู้สึกน้อยใจ นะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ทำได้นะคะ บริหารให้ดีๆนะ บริหารเวลาด้วยนะคะ จะได้ทำงานทุกอย่างได้ราบรื่นนะ ต่อมาในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณรู้สึกว่าเงินของคุณขาดแคลนตลอดเวลานะคะ เงินของคุณมีน้อยนะจากไพ่ห้าเหรียญ นะคะไพ่ห้าเหรียญของคุณตัวนี้แหละที่แทนตัวคุณเองเนี่ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินมาได้เยอะมากๆนะ แต่พอมันมาเยอะปุ๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายของคุณ ที่แบกรับอยู่เนี่ย นะคะ จากการลงเรียนจากการซื้อของ จากการดูแลครอบครัวต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ มาจากไพ่สิบเหรียญด้วยนะคะ และบางอย่างคุณบริหารได้ยังไม่ดีพอ เนาะดังนั้นแล้วก็ขอให้บริหารให้ดีในเรื่องการเงินนะคะ ดูแลเท่าที่ดูแลได้นะ อย่าเพิ่งให้เยอะเกินไปจนกลายเป็นคุณ ไม่ไหว เมื่อคุณไม่แข็งแรงคุณล้มคนในบ้านก็จะล้มด้วยเช่นกัน นะคะ พยายามอย่า ซื้อของตามใจตัวเองมากนักนะ ภาพลักษณ์สำคัญเข้าใจค่ะ แต่บางทีก็ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะซื้อของ เหล่านี้หรือใช้เงินในการแก้ปัญหาก็ขอให้เก็บเอาไว้ก่อนจะดีกว่าเนาะ การปฏิเสธบางทีในเรื่องเงินนะคะ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึก ไม่ต้องรู้สึกผิดอืมเพราะมันคือเงินของคุณนะคะ ที่คุณจะเป็นคนบริหารจัดการได้ดี นะคะ ผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงจะเป็นและก็ครอบครัวนะคะ จะเป็นผู้ให้การสนับสนุนทางการเงินของคุณได้ด้วยเช่นกัน นะโดยโดยเฉพาะ ทางฝั่งที่เป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อคุณลุง ฝั่งนั้นจะช่วยนะคะ ทางฝั่งสามีก็ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่เรื่องสุขภาพนะคะ อ่ะเสริมให้อีกนิดนึงขอโทษค่ะลืม หากคุณคิดที่จะทำงานเสริมนะ หรือหารายได้เพิ่มเติมนะคะทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นไกลบ้าน นะ ในการลงทุนลงแรงบุกเบิก สร้างความมั่นคงให้เขาเจรจาให้เขาอย่างนี้นะคะ งานของคุณจะได้จากการใช้ทักษะความสามารถของคุณตรงนี้ ลงมือแก้ไขปัญหา และได้รับเงินก้อนกลับมา ก็ขอให้คุณ ใช้ทักษะที่คุณมีตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ หรือทักษะจากการที่เกิดจากการทำงานโดยพื้นฐานบรรพบุรุษครอบครัวของคุณเป็นคนมอบไว้ให้ นะ กลับไปสืบทอดนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา เนาะในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ นะคะ จากการที่นั่งท่าเดิมนานๆ เดินทางบ่อยนะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะทานข้าวได้น้อยลงจากการที่พักผ่อนไม่พอด้วยนะคะ ระบบย่อยอาหารมีปัญหานิดนึง นะดังนั้นแล้วขอให้ลุกขึ้นมานะคะ บริหารร่างกายยืดเส้นบ่อยๆ ในเรื่องเกี่ยวกับ ร่างกายก็จะช่วยทำให้คุณแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมหรือการอาการเส้นยึดต่อไปได้นะคะ พักผ่อนให้เป็นเวลาด้วยนะ กินให้พอดี เนาะ ในเรื่องความรักนะคะ คนโสดนะบอกได้เลยว่า ในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณยัง ไม่ได้สนใจที่จะเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าคุณต้องการสร้างฐานะทางการเงินของคุณ และการงานของคุณให้มั่นคงก่อนนะ จากการที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญตรงนี้นะ คุณก็เลยอยาก ขอที่จะทำงานของคุณให้ชัดเจน ให้มีเงินมั่งคั่งมั่นคงก่อน ฐานะของคุณยั่งยืนก่อน และก็มองเห็นอนาคตอันไกลของคุณก่อน นะคะ เมื่อนั้นแล้วค่อยมา คิดเรื่องครอบครัวก็ได้ ถามว่าคุณอยากมีไหม คุณก็อยากมีค่ะ แต่คุณต้องการความมั่นคงให้ชีวิตของคุณ มากกว่า ประมาณว่าเรียกได้ว่า มีเงินแล้วไม่มี คู่ก็ได้นะคะ บางทีการที่ เรามีความสุขในรูปแบบของการที่เราอยู่ตัวคนเดียวได้ก่อนเนี่ย จะช่วยทำให้คุณ มีความ เข้มแข็งแข็งแกร่งทางเรื่องความรักและความรู้สึกในการที่จะส่งต่อและมอบความรักให้ผู้อื่นได้ดีด้วยเช่นกันนะคะ และพร้อมที่จะรักษาเอาไว้ มีแล้วมาส่งเสริมกันดีกว่ามีมาแล้วมาเป็นภาระซึ่งกันและกันนะคะ หากใครที่ เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะชาวลัคนาราศีพิจิก บอกได้เลยว่าคุณก็ยังไม่ลืมคนรักเก่านะคะ คุณอยาก ไปหาเขาอยากไปเจอเขายังคอยส่อง ทางสื่อโซเชียลออนไลน์ของเขาทั้งหลายต่างๆอยู่นะ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆ ใช้เวลาในการเยียวยาไป นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกเอาไว้คือคุณไม่ได้เป็นคนที่ ไร้ค่านะคะ คุณคู่ควรมีความรักที่ดีด้วยตัวคุณเองเสมอ ก่อนที่คุณจะมีความรักที่ดีได้ คุณก็ต้องทำตัวคุณให้เป็นคนที่ดีและเหมาะสมได้รับความรักที่ดีด้วยเช่นกัน นะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เดินจากออกไปจากชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เลือกที่จะตัดสินใจจบ เลือกที่จะตัดสินใจ พอดความสัมพันธ์ไว้เท่านี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาโฟกัสงานหลักของคุณให้ชัดเจนก่อนและเรื่องเงินของคุณให้มากขึ้นกว่าเดิม เนาะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของคุณ หรือเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่ของคุณด้วยเช่นกัน นะ ก็เลยทำให้ เลือกที่จะรักษาระยะห่างกลับมาเป็นเพื่อน ในรูปแบบที่ดี ด้วยกันเหมือนเดิม ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกแบบก็คือ คุยกับคนที่เจอกันทางสื่อออนไลน์นะคะ ต่างชาติต่างภาษานะชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วเขามาวาดความหวังไว้ให้คุณว่าจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คุยหลายๆอย่างเอาไว้เนี่ย ขอให้ตึกตองให้จงหนัก ระวังจะถูกหลอกให้รักนะคะ เนาะ แล้วก็ มีคนมาติดต่อ พูดคุยกับคุณและชอบพอคุณจนถึงขั้น ทิ้งครอบครัวของเขามาหาคุณก็ได้นะคะจะกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวนะชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่แล้วบอกได้เลยว่าในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกของคุณมีเรื่องที่จะ ได้พูดคุยเจรจาตกลงกันออกไปทำกิจกรรมร่วมกัน นะคะ ในพื้นที่ต่างจังหวัด ต่างถิ่นแดนไกลเพื่อเป็นการพักผ่อน เริ่มต้นฟื้นพลังงานตัวเองใหม่ทั้งสองคนและรำลึกความหลังที่หวานชื่นด้วยกัน นะคะ ถามว่า ทำแล้วดีไหมบอกได้เลยว่าดีนะคะแต่มีบางคู่เช่นกันนะคะที่ มีความรู้สึกว่าต้องพูดคุย เพื่อที่จะจบความสัมพันธ์นี้แหละเพราะว่าคุณน่ะแบกรับ ความรู้สึกหลายๆอย่างความเครียดหลายๆอย่างและอดทนเกี่ยวกับเรื่องความรักมามาก จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวคุณอยากจะพอคุณอยากจะจบ เพื่อที่จะ เนี่ยเห็นไหมเด็ดขาดคุณรู้สึกน้อยใจว่าเขาไม่สนใจคุณด้วยนะคะเป็น Queen of Swords นะแล้วตัวคุณยังเป็นไพ่ ห้าเหรียญด้วยนะคะคุณก็เลยแบบอยากจะจบอยากจะหยุดปัญหาเพื่อที่จะมาได้มาโฟกัสเริ่มต้นชีวิตใหม่อนาคตใหม่ของคุณด้วยนะคะอย่างที่บอกนะถ้ามีปัญหาอะไรการเปิดใจคุยกันให้ชัดเจนอย่าหนีออกจากปัญหาโดยที่ สุดท้ายแล้วยังคาราคาซัง และจบกันได้ด้วยไม่ดีนะคะเป็นไปได้นะมันจะมีฝ่ายที่เขาเดินออกจากคุณนั่นเองนะคะ คุยกันดีๆคุยกันด้วยสตินะคะอย่าใช้อารมณ์ ในการฟาดใส่กันนะ เพราะความรักเมื่อคุณเอาอารมณ์มาฟาดใส่กันเมื่อไหร่หรือยึดถือทิฏฐิของตัวเองความระแวงของตัวเองขึ้นมาและเชื่อว่าคนของคุณจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วไปโยนใส่คู่ของคุณเนี่ย มันจะทำให้ความรักหลายๆคู่เนี่ยพังทลายขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ หากถามว่าในเดือนนี้จะได้บุตรไหมก็บอกได้ว่าในเดือนนี้เนี่ย มีมีโอกาสได้นะคะมีโอกาสได้แต่ไม่ถึงขั้น มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันมีไพ่ ten of Coin มาแค่ใบเดียวนะคะแล้วก็มี Page of Cup มาอีกหนึ่งใบเนาะ แต่ว่ามีไพ่เกี่ยวกับการเดินทางการทำงานนะคะ ขึ้นมามากกว่าปกติเนาะดังนั้นแล้วเนี่ย เลยทำให้นะคะคุณไม่ได้มีเวลามาโฟกัสในจุดนี้กันมากนัก นะคะทำให้การที่จะมีโอกาสที่จะ มีบุตรนั้นค่อนข้างที่จะยาก หน่อยเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนอกจากว่าคุณจะจัดการวางแผนทุกอย่าง ของคุณ ในชีวิตระเบียบการทำงานใหม่และให้เวลา มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นที่บอกไปเบื้องต้นนะว่าคุณจะไปพักผ่อนร่วมกันตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้คุณมี บุตรได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทางด้านไพ่ พร The Gift นะคะของอะไร ของคุณมาชารีนะคะต้องจักรวาลเนี่ยต้องการมอบพรอะไร ให้ชาว ลัคนาราศีพิจิก ในเดือน กุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะใบแรกนะคะ พรแห่งดวงดาวนะคะบางทีชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณต้องมา ขอพรอธิษฐานต่อดวงดาวในค่ำคืนบางคืนบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้เบื้องบนได้รับรู้ ได้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อที่จะทำให้ส่งผลความอธิษฐานนี้ออกไป มองท้องฟ้ามองดวงดาวนะคะแล้วทุกอย่าง จะประสบความสำเร็จอยากจะส่ง ความรู้สึกไปหาใครก็ขอให้ใช้ ความ ปรารถนาของคุณนี้อธิษฐานต่อดวงดาวนั่นเองนะคะต่อมานะคะเป็นพรแห่งความเบิกบานนะคะคุณจงมองทุกอย่างในชีวิตด้วยสายตาที่เบิกบานนะคะอย่าทำตัวเป็นไพ่ห้าเหรียญแบบนี้นะน้อยเนื้อต่ำใจนะคะเมื่อคุณมีความเบิกบานคุณมีความสุขทุกๆอย่างในชีวิตจะดีขึ้น นะคะและใบต่อมาใบสุดท้ายนะคะ นอกจากดวงดาวแล้วคุณยังได้ดวงจันทร์ด้วย นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย วันไหนที่คุณรู้สึกทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะให้ออกมาขอพรจากดวงจันทร์และดวงดาวฝากเรื่องราวดีๆฝากความรู้สึกต่างๆเอาไว้ที่ดวงดาวและดวงจันทร์ นะคะอธิษฐานขอพรในจุดที่คุณต้องการ อยากบอกใครอยากให้ชีวิตเป็นอย่างไรอยากระบาย ความรู้สึกหรือความทุกข์บางอย่าง กับคนอื่นแต่ไม่รู้จะระบายกับใครนะคะก็ขอให้มาระบายกับ ดวงดาวและดวงจันทร์ได้นะคะเพราะจักรวาลเขาจะคอยรับฟังคุณอยู่เสมอ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่บำบัดเงินนั้น ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศี พิจิกในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ มนุษย์ยอดเยี่ยมและมนุษย์พิษนะคะไพ่บำบัดเงินนะเขาจะบอกคุณว่าคุณสามารถเลือกได้นะคะว่าคุณจะเป็น คนที่มี ความยอดเยี่ยมในตัวคือเป็นแสงสว่างให้คนอื่นเป็นความสุขให้คนอื่นได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆต่างๆให้คนรอบตัว ได้อย่างมีความสุขมีกำลังใจนะคะหรือคุณเลือกที่จะเป็นมนุษย์พิษนะคะที่จะ คอยส่งเรื่องราวลบๆความคิดลบๆความรู้สึกแย่ๆถ่ายทอดไปให้คนรอบข้าง ได้รับรู้ได้รับฟังนะคะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องฟังก็คือก็ต้องทำก็คือตัดคนที่เป็นมนุษย์พิษออกไปจากชีวิตคุณเพื่อที่ตัวคุณจะได้มีพื้นที่ที่ยอดเยี่ยม เลิกรับการ ที่เป็นพลังงานลบแย่ๆเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะแล้วจะทำให้ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามมีความสุขนะคะสังเกตตัวเองดูนะคะว่าคุณเป็นมนุษย์พิษหรือมีคนรอบตัวที่เป็นมนุษย์พิษกับคุณ หรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ความกลัวและความคุ้นชินนะคะ อย่าให้ความกลัวและความคุ้นชินมาทำให้คุณตกหลุมพราง ว่าชีวิตของคุณตอนนี้ดีอยู่แล้ว ทุกอย่างปลอดภัยดีและดีที่สุดนะคะ จงวางแผนเพื่อที่จะทำให้มีชีวิตที่ ยั่งยืนมากขึ้นนะคะ วางแผนในเคสที่ร้ายที่สุด เพื่อที่จะทำให้คุณมีความรอบคอบและความมั่นคงมั่งคั่งมากที่สุดทางเรื่องการเงิน และทุกๆด้านนะคะ เหมือนการเตรียมแผนสำรองเอาไว้ นะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ความคิดติดกรอบและ ความกลัวสูญเสียนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกสิ่งหนึ่งของคุณที่เป็นนิสัยด้านที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็คือการยึดติดนะคะ ยึดติดมากๆจนไม่มีการปล่อย นะคะ ติดกรอบเดิมๆ ความคิดเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ คุณไม่หลุดพ้นจากเรื่องราวเดิมๆสักทีนะคะ การที่จ้าจะสูญเสียการที่จะทะลุกรอบของคุณออกมาจากความกลัว มันคล้ายๆกันเลยนะ จากความกลัวความคุ้นชินนะคะ ความคิดติดกรอบ และความที่กลัวสูญเสียเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องทำคือทะลุกรอบออกมาให้หมด พังทุกอย่างมาให้หมดค่ะ ลองเสียสูญเสียดูไม่เห็นเป็นไร ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสร้างใหม่ขึ้นมาไม่ได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ขอให้คุณลองออกจากพื้นที่คอมฟอร์ตโซนดูนะคะ อยากรวย อยากมีฐานะมั่นคง อยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น คุณก็ต้องกล้าที่จะลองเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆ ในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยคิด ไม่เคยเห็น ไม่เคยใช้ทักษะความสามารถของคุณในการที่จะลองทำดูนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณกลัว หรือสิ่งที่คุณกำลังคิดเนี่ย มันจะเป็นจริงอย่างที่คุณคิดหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอในการเป็นกำลังใจเพื่อผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟัง นะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกประสบความสำเร็จในเดือนนี้ มี การหลุดพ้นจากกรอบความคุ้นชินบางอย่าง ความกลัวบางอย่างของคุณ และทะลุขอบเขตความสามารถของคุณไปให้เหนือขั้นกว่าเดิม พัฒนาตัวเองเป็นคนใหม่ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ